สบายดีเนียหมดแรงเด้อทุกคนป้าหนาวน้องลุงเน้องมอนี้เนาะหนาวน้องลุงค่ะพนน่ะคือบนหนาวเลยแต่บนแม่ใส่เสื้อกันหนาวสองโตเพิ่นน่ะใส่ตัวเดียวถุงตีนก็บ่ใส่นอกกับนองใส่ถุงตีนใส่เสื้อกันหนาวสองโต้ใช้เกือบยังอุ่นตอนนี้เศร ส,สององศาอยู่ข้างนอกส,สององศาย่ำขี่รถจากสี่องศานะข้างนอกบนถนนทนทางน้องลงวยเขาเด้อพี่น้องหนึ่งเขาก่อนหนึ่งเขาเพราะว่าเขาาม้วนนี่อันเกลือแมวแมวมาบุอยากอิม่มภานใดเขาเรือน้อยคือหนึ่งให้เขาอีกปสัสสาวเหตุเขาเปียกอะไรพี่น้อง กระเปียกไก่กระสิตม้มเอาเพื่องหนึ่งตัดเอาเพื่องหนึ่ง mm hmm. เพื่องหนึ่งเอาไว้ช mm ่ hmm. วยเขาเสติง mm hmm. ใหญ่อเดียวเลยเหนไหะลูกอ mm hmm. ันห้อนได้ mm hmm. โอ้เสืออ่อนมนีประโยชน์เนาะ mm hmm. ก็เพื่อนแล้ว mm hmm. เห็ดแนวน่ะเ mm hmm. ออ เขกา,ากึ่งสุกกึ่งดิบปะจักช่วยช่วยช่วยอ้าว,ห,วห,าาห่อน้ำมีอีกเอ้ยยาให้เอ้ยช่วยแล้วก็ลูกแล้วเอ้ยทาเกลือให้กินช่วยเข่าแล้วก็ทาเกลือให้นอ้อง หิวแล้วบางทรงปิ้งตับหาแมวไปกินแล้วพี่น้องเลยเมฆไปไกินซ้ำแมวใหญ่ร้อยเอาไปกินแล้วลูกชายขอรูปได้กินซ้ำโอ้ยห,หิวแล้วนี่เอ้ยสวยเขานั่แล้วบกบะทานเอเอเอสติ๊บใหญ่ลมาแม่เห็ดมา ทักเกิน ไก่ก่อนพี่น,<ห>น,น้องต้องไก่สก้อนต้งเขา อืมอืมกินกระหนอก <small> <LucarMa y cuarto material> <DVD> C'est un รอบ่อบนี่รอบนืงอท่ไปแล้วทั้งแมวทั้งมาาตทองปุ่งแทนกินตลอดเอากิ้สวยลยอบี่องเกินให้กันแล้วย <laughs> เดีย๋ยวไปกินกัะมันกิน,นกละมันลวมันให้หวันนี้แม่เราก็มาเก็บพักต้นไม้าเขาใหญ่เลยนะมุมกเลนเขาเป็นหมากเลยเคียวๆเ,เลย พักงามขนาดบิ้งหมดเล่นนี่แม่หอมเบิดอหแต่เนาะอืมเปลือกที่มันมีในตัวเล่นเล่นอนทำสิคินเด้ออืมหลาย กะโดเนี่ยนะกากะดดจริงอ่ะกรดดหอนเฮ้ยได้ไดดหมอ,อดดืมแม่พักพี่ช้างอันนีนเหงื่อได้แักน้าหุ่มจะถ่ายในอะไรก็ถือน,นอนกัดนี่แม่ไปเลยเขามาคูอะไรมึงกกไก่มันเขามาซับกินบะนี่ม่ <icana> ม네ันเป็นหูบักไงเยอะอยู่ไหนขาดลมพังอืมลมแห้งแห้งอันนี้จันขาด

เด็กๆจูดขี้เหงื่ออไพี่น้องไอติมก็น้องลุงเมฆเมฆเมฆขึ้นมาลูกขึ้นมาดึงแม่ลงไปบอได้ขึ้นมาได้ขึ้นมาเอาอัดตูสอะ ม,มาเบ่งพักสลัดล่างว้พี่น้องงามๆสักอ,อ,นอ,อน่อนๆข้งอต้นหอมเก็บจากสวนเขามอเข้อเปียกเขากับไก่นิ่มกันเลย อยากเข่าแล้วบ่อยากเข่ามากแล้วบออยาเข้าไหมไเข่ามามโบอะไรขึ้นมาไม่บอยากลงไปอยากดึงแม่ลงไปฮะ ปะปะปะลังก้นปะขี้ลังก้นปะลังก้นลังก้นกางกะกังกะเลยนี่กางกะแล้วพี่น้องเลย